ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่หาเงินหมื่นแรกก่อนอายุ 16 คือผมหายจากโปรเจกต์นี้ไปเป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆเกือบ 4 เดือน ไม่ใช่ว่าผมแม่งกำลังจะไปซุ่มพัฒนานิวเคลียร์เพื่อมาระเบิดอะไรสักอย่าง แต่มันมีปัจจัยหลักๆอยู่ไม่กี่เหตุผล ไม่กี่ปัจจัยที่แม่งทำให้ผมไม่ทำต่อ เรื่องแรกก็คือเรื่องงานที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบเรื่องงานค้างต่างๆนานาทำให้ผมหมดไฟที่จะทำกับวิธีนี้ แต่มันก็ต้องมาโทษที่ผมแหละว่า ผมขาดวินัย ผมหมดไฟ ผมเบื่อ ผมขาดความรับผิดชอบ ผมขาดการวางแผนไอ้นี่แหละคือสาเหตุที่ผมเลิกทำไปโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมก็เลยอยากจะกลับมาทำใหม่ เป็นการฝึกความรับผิดชอบในตัวของผมอีกครั้งหนึ่ง3 เดือนที่ผ่านมาผมก็รู้สึกเสียดายนะที่เอาตามตรงที่ผมไม่ได้ดำเนินการโปรเจกต์นี้ต่อกับการหาเงินหมื่นแรกก่อนอายุ 16 แต่ผมเชื่อแหละมันมีใครหลาย ๆ คนที่แม่งแบบหยุดกลางคันแบบผม แล้วก็ไปหาอะไรทำสักอย่างแล้วก็ค่อยมาฉุกคิดทีหลังได้ว่าแม่งแบบเชี่ย3 เดือนนี่กูทำอะไรลงไปนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมกลับมาในเพราะว่าผมกลับไปดูคลิปเก่าๆของตัวเอง เห็นความมุ่งมั่นของตัวเองก็เลย กลับมาทำมันใหม่อีกครั้งหนึ่งเรามาเริ่ม ทำใหม่ด้วยกัน หลังจากนี้เราจะเปลี่ยนเป็นหาเงินหมื่นแรกก่อนอายุ 17 เจอกันครับ part 5